สวัสดีครับ คลิปนี้คุณก็อยู่กับผมในช่อง Kanom อีกแล้วนะครับผมพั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 ม ก็นะครับ คลิปนี้ผมจะมาอ่า อ่าผมจะมาพาทำ quest ที่มันได้เงินนะครับ เป็นเงินจริงๆเลยนะครับ เงินบาทนะครับผม โอเคนะครับ quest ที่ผมจะพามาทำนะครับ ก็คือ quest นี้นะครับผมอ่าเป็น quest ร้อยสิบนะ อ่าแล้วก็สิ่งที่เราต้องการก็คือนี่ครับ ยาเทพร้อยปีห้าสิบชิ้นต่อตัวนะครับผมอ่าเท่าที่รู้มานะครับไอยาเนี่ยราคามันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด บาทนะครับผม โอเคนะครับ สมมุติว่าผมมี อ่าผมมีอยู่แปดตัวนะครับ ที่จะไปทำก็ ห้าสิบคูณแปดนะครับ เท่ากับว่า ผมจะได้มาทั้งหมดสี่ร้อยชิ้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมเอาไปขาย ในราคา หนึ่งจุดเจ็ด บาทนะครับปึ๊บ ผมก็จะได้เงินสดมาทั้งหมดหกร้อยแปดสิบ บาทนะครับผม เงินสดนะ เงินบาทนะครับผม ไม่ใช่ เอ็ม นะ โอเคนะครับ ก็ quest นะครับ ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ นี่เลยครับ ต้องไปตีปีศาจดอกไม้แดงนะครับ หมาป่าเลือดอสูร นี่ เลเวลเท่านี้นะครับ วานอนขาว มนุษย์หิมะ อ่า quest มันค่อนข้างโหดนะครับ เลเวลมอนก็ตามนี้เลยนะครับ ถ้าใครคิดว่าไหวก็มาทำกันได้นะ อ่าห้าสิบชิ้นนะครับผม quest นี้รวยๆแน่นอนนะครับผม ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้เรามาที่ป่าใต้นะครับผม มาที่ เอ็น พี ซี ตรงนี้อะไรวะ ฮาวังโฮ โฮบอมเหรอ <laughs> อ่านว่าอะไรวะ แล้วก็พอรับเสร็จก็ไปที่ทรงลินนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมรับ quest ก่อนนะ พะดำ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  ตรงนี้นะครับผม เห็นไหม โอเค วิ่งมาตรงไหนวะ <laughs> โอเค เดี๋ยวจะตรงไหนวะ โอเค ก็คือคลังป่าใต้นั่นเอง นี่นะครับผม ก็รับมานะครับ รับเสร็จ อ่า มันจะให้ไปส่ง ตรงนี้ อ่า ทรงลินนะครับผม โอเค เราก็วิ่งมานะครับ อืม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 อ้าว ตรงไหนวะ <laughs> ตรงไหนวะ อ๋อ ข้างใน นี่นะครับ อ่า ทรงลินนะครับผม ปึ๊บ โอเค อ่า มันให้บอกไปตีดอกไม้แดงนะครับ แล้วทำไมมันมาชี้ที่บ่อผีวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมจะรับ quest ทุกตัวก่อนนะครับ หลังจากที่รับ quest เสร็จแล้วนะครับ ผมแนะนำว่าให้กด ย้ำทุกตัวอีกทีนะครับ กดตรงที่แผนที่นะ ผมว่ามันขึ้นให้ไปล่าหรือยังนะครับ อ่า map นี้ต้องเดินเองนะครับ ค่อนข้างเดินยากนิดนึงนะครับผมแนะนำว่าเช็คให้ดีก่อนวิ่งนะครับ <laughs> ไม่งั้นจะเหมือนผมนะครับ ก็คือ quest ยังรับไม่ครบแต่ว่าวิ่งไปตีแล้วนะครับผม โอเค มาเดี๋ยวผมจะ ตัวที่หนึ่งนะครับ ให้ไปตีดอกไม้แดงนะครับผม โอเค วิ่งนะครับ ตัวที่หนึ่งที่เราจะมาตีนะครับ ก็คือดอกไม้แดงนะครับผม อ่า อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับผมนะครับ เวลาเราวิ่งมาถึงอ่ะ เราจะหาจุดก่อนนะครับผม พอได้จุดแล้วปุ๊บ ผมก็จะกด shop ทิ้งไว้นะครับปุ๊บ ทำให้มอนไม่ตีนะครับ เราก็วิ่งตัวต่อไปมาต่อนะครับผม ก็ข้อดีคือมอนไม่ตีนะครับ หาจุดยืนให้ได้ แล้วก็พอเราจะเริ่มตีเราก็กด ยกเลิก shop ออกนะครับ เอาตัวที่ถึกที่สุดเราแท้งก่อนนะครับผม ข้อเสียก็คือเราต้องเปิดจอเป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ คูณ เจ็ดร้อยหกสิบแปด นะครับผม เพื่อที่สามารถจะกด shop ได้นะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ นำไปใช้กันได้นะครับผม นี่นะครับผม พอเราวิ่งมาถึงปุ๊บ หาจุดก่อน เอ้ย ยืนตรงนี้ อ่ะ กด shop ทิ้งไว้ นี่ โอเคนะครับผม หลังจากที่ผมวิ่งมาครบทุกตัวแล้วนะ ผมก็จะปลด shop หมอก่อนนะ เพื่อเอามาเก๊กนะครับผม โอเค แอบๆก่อน นี่แล้วก็เปิดบอร์ดหมอนะครับ หลังจากนั้นก็ไล่เปิดบอร์ดตัวตีทีละตัวนะครับ นี่ นี่ ก็เท่านี้ครับผม พอเปิดบอร์ดเสร็จก็นี่แหละครับ ตีประจำตำแหน่งนะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนำไปใช้กันได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะจับเวลานะครับว่าแต่ละ quest แต่ละตัวตีรวมๆกันแล้ว quest นี้ทำไปทั้งหมดกี่ชั่วโมงนะครับผม เดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนที่มันเสร็จแล้วนะครับ เจอกัน ตอนนี้ quest แรกก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยี่สิบ ชิ้นนะครับ ให้เราเอากลับมาส่งที่ เอ็น พี ซี ตัวเดิมนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ อ่า ปึ๊บ นี่ จากนั้นเราก็ไปตีหมาแดงนะครับผม หมาแดงจะอยู่ตรงนี้นะครับผม อีก ยี่สิบ ชิ้นนะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปตีหมาแดงแป๊บนะครับ เจอกัน ตอนนี้ก็ครบ อ่า ยี่สิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หมาแดงนะครับ ก็ให้เรากลับไปส่งที่ เอ็น พี ซี ตัวเดิมนะครับผม ตรงนี้นะครับ อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมีตายตัวหนึ่งนี่หว่า <laughs> ชิบหายแล้วไง ครบปะเนี่ย เฮ้ย ครบว่ะ โอเค เดี๋ยววาร์ปก่อนนะครับ พอเราตีหมาแดงเสร็จนะครับ ให้เราไปตีวานอนขาวต่อนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะส่ง quest ก่อนนะตัวต่อมาที่เราจะต้องมาตีนะครับผม ก็คือวานอนขาวนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆกับหมาแดงนะครับผม โอเค ตีอีก ยี่สิบ ชิ้นนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวจะ skip ข้ามไปตอนที่มันตีเสร็จแล้วนะครับผม เจอกัน หลังจากที่เราไปตีมา ยี่สิบ ชิ้นแล้วนะครับ ให้เรากลับมาส่งที่ เอ็น พี ซี ตัวเดิมนะครับผม พอส่งเสร็จแล้วให้เราวิ่งไปที่คลังป่าใต้นะครับ เพื่อส่ง quest ต่อนะครับผม เมื่อเราเดิน quest มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ มันจะให้ไปที่ map วังเย็นนะครับผมจากนั้นเราก็ว้ามาที่วังเย็นครับ แล้วก็มาเดิน quest ที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผม อยู่ตรงนี้ก็กดรับครับ อ่า ตรงนี้จะให้เราไปตีมนุษย์หิมะอีก สิบ ชิ้นนะครับผม นี่ตรงนี้เลย โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมตีเสร็จเดี๋ยวผมจะ skip ไปตอนเสร็จแล้วนะครับ เจอกัน โอเคนะครับผม ตอนนี้ผมก็ตีครบ สิบ ชิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอากลับมาส่ง เอ็น พี ซี ตัวเดิม นี่นะครับผม ปุ๊บ นี่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็กลับไปส่ง quest ที่ป่าใต้นะครับผม ก็วิ่งมาที่คลังนะครับ ตัวสุดท้าย ยืนยันภารกิจปุ๊บ นี่นะครับผม ผมได้ยาแก้พิษมา ห้าสิบ ชิ้น อ่า กันสิบมาหนึ่งเม็ด วิสามสิบมาหนึ่งเม็ดนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมรวมแป๊บ รวมของแป๊บนะครับ แปดตัวนะครับผม โอเคนะครับผม ก็ตอนนี้ก็รวบรวมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้วิสามสิบมาทั้งหมด แปด เม็ด อ่า กันสิบมา แปด เม็ดนะครับ แล้วก็ยาแก้พิษมาทั้งหมด สี่ร้อย เม็ดนะครับผม พาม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  นี่นะครับ ถ้าผมขายทั้งหมดไปเม็ดละ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ผมก็จะได้เงินมาทั้งหมด หกร้อยแปดสิบ บาท ฟรีๆเลยนะครับผม จากตี้ทั้งหมด แปด ตัวนี้นะครับ โอ้โห บอกได้คำเดียวว่าเหนื่อยแต่คุ้มนะครับผม ก็ถ้าใครเช็คดูที่ตัวละครนะครับว่านี่นะครับ ภารกิจที่สามารถรับได้นะครับผม เช็คดูว่าตัวละครทำหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่ทำก็รีบมาทำกันนะครับผม ได้เงินไปใช้ถือว่าฟรีเลยนะ เสียเวลาเหนื่อยนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็เวลาทั้งหมดที่ผมใช้ไปนะครับ สำหรับการทำ quest นะครับผม แต่ละจุดนะครับผมนี่นะครับ ดอกไม้แดงอะไรพวกนี้นะครับ จะตกจุดละครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็รวมเป็นทั้งหมดก็ประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ ตอนที่ผมบอทผมก็ไม่ได้ดูนะว่ามันครบอะไร ผมก็กินข้าวดูหนังไปเรื่อยนะครับผม โดยรวมแล้วใช้เวลาทั้งหมด สอง ชั่วโมงนะครับ ในการทำ quest นะครับ ถือว่าคุ้มนะ ได้เงินมา หกร้อย บาทนะครับ โอ้โห เยอะกว่าค่าแรงขั้นต่ำอีกนะครับ <laughs> ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปที่มีประโยชน์แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์แฟนเพจด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะชอบกันนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม เจอกัน <laughs> เสียงแหบแล้ว โอเค เจอกันครับ พามพาม